มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนำและเศร้าเขมรพม่าขอกะว่าสบายดีสู่คน พ้อกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงเล็กสิพามากินตำมาม่าพี่น้อง มาเทก่อน ตำมาม่า แต่แดนแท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 น นี่ เด้อพี่น้องเด้อจวดจวดเด้อ ตำมาม่าใส่กุ้งเส้นมาม่า ใส่กุ้งเฮามีผักกระถินริมหัว ริมหัวหรือว่าริมคลองกระซาง นี่ ช้อนก็มี มีเม็ดโรยอีก เด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อ นี่ตำเองหน้าตาก็สิประมาณนี้ เห็นบ่เห็นบ่ตำเส้นมาม่าใส่กุ้ง จวดซะตัว จวดจวดจวด น้ำมันสิไหล <laughs> น้ำมันสิไหลนี่ เด้อพี่น้อง เด้อคำแรกแหกมาน ขออนุญาตใส่มือเนาะครับผม เบิ่งกันนะ จักบาทก่อนนะ ลงจักหาแนวในยุ่ม ยุ่มจักหาแนวในเด้อ หย่อน แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง นุ่มๆ ตำใส่ผักบุ้งลวกไหม แซ่บอย่าบอกไผ เสียงรถไหม รู้สึกว่า วิ่งกลับไปวิ่งกลับมาอยู่รถคันเดียว แน่นอนแล้วเนาะครับ ฮ้อนเดือนเมษา จกข้าวบ่อยาก แดดร้อนเดือนเมษา ทำให้เราเบื่อข้าว เว้าไทย เว้าไทย <laughs> ก็เลยกินเส้นแทน กินเส้นแทน <laughs> ช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้ไปไส หยุดก็อยู่ห้อง ตั้งวงกินเบียร์ <laughs> เผ็ด เผ็ดแต่ก็แซ่บเด้พี่น้อง รู้สึกว่ามันจวดจวด ดีดใส่ตาทรงสิคัก ลงจัก 5 นิ้วนี่ ไปโลตัสว่าหั้นลืมซื้อกระดาษนะ กระดาษทิชชู่หมด ยอดกระถินกำละ 5 บาทงามๆ เม็ดที่แกะแล้วก็มี เม็ดกระถินกับส้มตำมันเข้ากันตั๊ว ส้มตำ ตำเส้น ตำมาม่า ตำนี่แหละ กินง่ายแล้วก็กินแซ่บที่สุดพี่น้องเอ้ย กินบ่เบื่อ ถ้ากินกับข้าวแล้วกินหยังก็เบื่อ กินได้บ่อยๆ กินได้ตลอดกาลก็คือตำ ตำหยังก็แล้วแต่ ตำหมึก ตำกุ้ง ตำทะเล ตำปู ตำปลา ตำป่า ตำขุง <laughs> ตำเส้น ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ปลูกกระถินริมฮั้วก็ได้ขายพี่น้องเอ้ย กำละ 5 บาท 10 บาท ทุกมื้อนี้ยังก็ขายได้ กาแฟก็แก้วละ 20 25 15 บาทก็บ่มีแล้ว 20 ขึ้นแล้วคุมื้อนี้ เงินหายาก ของขายก็แพงขึ้น ตำใส่มะเขือเทศหน่อย เผ็ดแต่ก็แซ่บ กินตามใจอยาก คันอยากแหละจัด จัดแหละแซ่บโลดพี่น้อง อิหยังก็แล้วแต่ <laughs> เส้นยาว ว่าตำบ่เผ็ดเด้ ใส่พริก 12 เม็ด ตอนซิมน้ำคือว่าบ่เผ็ด กินไปโดนๆ ผัดเผ็ด กินแนวอื่นบ่ได้ มันแพง กินยอดกฐินนี่แหละ มันถูก <laughs> ตำห่อหนึ่ง ตำมาม่าห่อหนึ่ง ใส่กุ้ง 50 บาท ผักบุ้งกำหนึ่ง แซ่บบ่พี่น้อง หิวนำข่อยบ่ เก่งบ่ พอแล้วเนาะครับพี่น้อง เบิดแล้วบัดนี้ อิ่มแล้ว มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้บ๊ายบายครับผม